ทักทายสบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาก็ได้มาเข้าดอนหัวนาอีกแล้ว ดอนหัวนา มาหาเก็บหมากไม้ น้ำก็เริ่มลดแล้ว น้ำเริ่มลดไหลแล้ว คลองออดหลอดเลย ลด น้ำลด โอ้ ทีเดียว ขี้เหล็กกำลังแตก ตุ่มตะปอแตะแปน ใช้ได้เด้นี่ กำลังแตก ปลาก็สิหลายอยู่เด้ทุกคน ปลาคือสิคัก เพราะมันเป็นร่องน้ำ ร่องน้ำ ปลานี่สิคักโพด โอ้ เป็นร่องเข้าไปทางนี้ โอ้ มีปลาน้อย ยุบยับยุบยับอยู่ ต้นไม้ก็สูง เสียงนกแซวแซว โอ้ นก ทางนี้ก็มีน้ำ น้ำมันยังบ่แห้งเบิด แห้งเบิดนี่ คักโพด ปลา โอ้ ต้นปาล์มต้น ฮอดหน่วย เป็นพวงเป็นพวงอยู่ นี่ก็เป็นดอนหัวนาทุกคน ดอนหัวนา น้ำคือนิ่งๆ คือว่าสิมีปลาบ่ มันเป็นร่องเป็นร่องลึกเข้าไป ดอกสีแดงๆ อยู่สูงๆ คือดอกงิ้วป่า เสียงนกแซวๆ อยู่ นกหลาย นกหลายขนาดเลย เป็นต้นปาล์ม โอ้ หน่วยน้อย นี่ หน่วยใหญ่แล้ว โอ้ สูง โอ้ นกเอี้ยง นกสาลิกา บินมาหากินปลาข่อน เต็มเลย เทิงต้นไทร นก โอ้ มากินหมากไม้ หมากไม้กำลังสุก แตกแซวๆ อยู่ โอ้ มันเป็นต้นหมากใบดอกสีแดงทั้งเบิดนี่ แล้วก็มีหมาก หมากสุกมาแล้วนกก็มากิน นี่มันต้นอีหยังคือมีดอก คือต้นลำไย แม่นบ่ แม่นลำไยบ่ ดอกเต็มเลย ดอกเต็มต้นเลย คือต้นลำไย ดอก นี่ก็อยู่ดอนหัวนาทุกคน เข้ามาดอนหัวนา เอ้า มีโกน ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เป็นโกนครับ นี่ต้นบักเดื่อ บักเดื่อป่าเด้อนี่ นี่ หน่วยใหญ่เลย นี่ โอ้ เป็นพวงใหญ่เลย อยู่สูงๆ โอ้ สุก สุกเต็มเลยเทิง สุกเต็มเลย ต้นบักเดื่อ นี่ โอ้ โอ้ กินก็ได้เด้อนี่ เห็นอยู่ สปป.ลาว เพิ่นเอามาขาย กิน หน่วยสุกก็มี แต่เฮาบ่เคยกินนะ บ่ เฮาปล่อยไว้ ปล่อยไว้ให้มันงาม ให้มันสุก เทิงมันสุกแล้ว สุกสีแดงๆ เป็นบักเดื่อ เดื่อป่า คักเลย เออ นี่หน่วยสุกก็มี โอ้ นี่หน่วยสุกๆ โอ้ โอ้ นี่ข้างในเป็นเม็ดแบบนี้ หน่วยสุก ตกลงไปในขี้ดิน ดินอ่อนๆ มันตกลง ตกลงจากต้น นี่ เดี๋ยวนกก็สิมาเก็บกิน ปล่อยไว้ให้นกกิน คักเลย เต็มเลย ต้นบักเดื่อป่า น้ำกำลังลด ปลาก็สิเริ่มข่อนแล้วบัด แต่ว่าสิทันหมาบ่ หมาออกล่าหลาย หมามาหากิน หากินปลาข่อนหลายเลย เบิ่งน้ำที่มันบกลงไปแล้ว มันสิมีปลาข่อนหลงเหลือบ่ เพราะว่ามีฮอยหมามากิน ลึกเข้าไปทาง ไปยาวๆ ไปพุ้นเลย คักขนาด ดอนหัวนาที่มีความอุดมสมบูรณ์ คักขนาด มียอดอันนี้นะ ยอดขี้เหล็ก นี่ ยอดขี้เหล็กอ่อน เอา ต้นมันขึ้นสูง หักลงให้มันแตก มันแตก มาหักมันบ่แตกเด้ หักไว้ให้มันแตก แตกยอด แล้วเราก็มาเก็บ เก็บเอายอดอ่อน หักไว้ให้มันแตก คือต้นลำไย เป็นดอกเต็มเลย ต้นลำไย ดอกเต็มเลย โอ้ คักอยู่เด้นี่ ป่าทั้งหมดเลย